สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการได้แชมป์โลกของอาร์เจนตินากันดีกว่านะครับ ถ้าใครที่ดูตอนฉลองแชมป์เนี่ยเราจะเห็นนักเตะคนหนึ่งนะครับผมที่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในทีมด้วยครับ แต่ลงมาฉลองด้วยเหมือนกับได้แชมป์ด้วยเลยครับผมเขาคนนั้นก็คืออดีตยอดกองหน้าอย่างเซจิโอ กุนอาเกโรครับ ตัวของเขาเองเนี่ยจริงๆก็ควรจะเป็นนักเตะอยู่ในทีมชุดนี้นั่นแหละ แต่ด้วยความโชคร้ายนะครับผมเมื่อปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็ได้แขวนสตั๊ดไปจากอาการป่วยนั่นเองนะครับผมที่เขาเตะบอลอยู่เนี่ยแล้วมีอาการการเต้นผิดจังหวะของหัวใจทำให้สุดท้ายเนี่ยแพทย์บอกว่าเขาควรแขวนสตั๊ดนะครับผมทำให้เส้นทางการค้าแข้งของเขาต้องจบลงก่อนเวลาอันควรนะครับตัวของเขาเนี่ยตอนนั้นอยู่บาร์ซ่าถูกไหมยังแทบไม่ได้แบบโชว์ผลงานอะไรเลยก็ไปซะแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถลงเตะช่วยอาร์เจนตินาเขาก็ยังมาให้กำลังใจอยู่ตลอดนะครับผมจนเรียกได้ว่าแบบมีปัญหากับทางแบบสมาคมด้วยช่วงหนึ่งถูกไหมที่เขาแบบเออจะเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนเนี่ยแต่ทำเรื่องแล้วรอนานเหลือเกินแต่สุดท้ายประเด็นตรงนี้เนี่ยก็ได้จางหายไปนะครับแล้วเขาก็ได้เข้ามาร่วมฉลองอย่างใหญ่เลยนะเอากองเข้ามาตีด้วยตอนฉลองแชมป์เนี่ยก็กินทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเต็มที่ดูดซิก้าแบบเต็มๆเลยทำให้แฟนๆเนี่ยยังอดเป็นห่วงไม่ได้เลยว่าพี่กุลระวังหน่อยเบาๆหน่อยสุขภาพพี่เนี่ยไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วแต่ตรงนี้ก็เข้าใจได้เนาะมันเป็นโมเมนต์แห่งความดีใจนะครับตัวของเขาเนี่ยเข้ามาร่วมชูถ้วยเลยด้วยซ้ำไปซึ่งก็เป็นภาพที่แฟนๆเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับเพราะทุกคนก็รู้ดีว่าตัวของเขาเองก็สมควรที่จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยตัวของกุลเองเนี่ยเป็นกำลังให้กับอาร์เจนตินามาโดยตลอดเลยนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของเขาเองมาฉลองเนี่ยแล้วเขาได้อะไรกลับไปไหมจริงๆแล้วเขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับเหรียญรางวัลด้วยครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นนักเตะทำไมกันนะครับผมเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าการทำเรื่องเข้ามาพบทีมของเขาเนี่ยรอนานกว่าคนอื่นเพราะเขาเนี่ยนะครับผมถูกใส่ชื่อเข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยนั่นเองนะครับทำให้เขาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในทีมงานที่มีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ไม่ได้เป็นแค่คนที่เข้ามาร่วมยินดีเฉยๆแต่เป็นหนึ่งในทีมงานด้วยนั่นเองนะครับตัวของกุลเนี่ยก็เลยมีสิทธิ์ได้รับเหรียญรางวัลผู้ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับผมตัวของกุลเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับเมสซี่แบบสุดๆเลยนะก็คือโตขึ้นมาในรุ่นเดียวกันเลยนะครับผมสนิทกันจนถึงขนาดที่ว่าลูกของกุลที่ชื่อว่าเบนจามินเนี่ยมีเมสซี่เป็นพ่อบุญธรรมเลยนะครับและในนัดที่อาร์เจนตินาถล่มโครเอเชียไป สามศูนย์ เนี่ยเมสซี่ก็ได้มอบกางเกงที่ใส่เตะให้กับตัวของเบนจามินด้วยนะครับนอกจากนี้เองลูกของกุลเนี่ยยังมีตัวของดิเอโกมาราโดน่าเนี่ยเป็นคุณตาด้วยนะเพราะว่าคุณแม่ของเด็กคนนี้คือลูกสาวของดิเอโกมาราโดน่าและนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆที่เราเอามาฝากทุกคนกันละกันนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ